เข้าภูเขาน้ำเลยล่ะ
เขาเขาน้ำได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพอกัน Nang Mew Channel ด้วยพี่น้องจ้าเบิ่งกว่าสิได้ กว่าสิแล้วพี่น้องจ้าเอามื้อนี้เห็นมืออัน
มีคนร่วมกินน้ำ
งอมงอมแงมแงมๆเนาะค่ะตำส้มตำตำตำซั่ว
ตำเสน
ตำซั่วขับปุ่นจ้ะมาเด้อ เพิ่นบ่อยากออกกล้องค่ะ อัน บอกว่าเอาเอาเอา
ออกแล้ว มันลวกเด้อ
คือยาวเถอะล่ะคะ
มัน ผิวออกแสงอะดิ
บ่เป็นหยัง
หิวแสง
เอามาพี่น้องมา อืม อืม ผัก
แพ้ว
ผักแพรวในสวนจ้ะ กุยช่าย ผักกุยช่ายผักแป้นบ้านเฮา
บ้านเฮาเอิ้นผักแป้น
ผักเกษตรเมื่อวานนี่ละมาเกษตร
ผักกระเฉกไทย
แล้วก็มีเชอรี่ด้วยจ้ะแก้เผ็ดเนาะ พี่เพิ่นมากินน้ำจ้ะ อาอีตู
บุญบุญ บุญบุญโฮมบุญ
พี่เพิ่นมาอันเอาเบียร์ผักนะพอดีมาเจอกันพอดีกันเลยกินน้ำกัน มามามาพี่น้องเบาลายยายหาง กับ แซ่บๆ อืม อืมรู้สึกนะ
คือเส้นขึ้นยาวเลยค่ะ
มาพี่น้อง เอา แคบหมูกับเพื่อนน่ะนะคะเอามาให้
เอาไปมา <laughs> มีแต่ของ
เพื่อนเอามาให้จ้ะ เดี๋ยวมาพี่น้องจ้ะ
อากาศดีอากาศร้อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Nang Mew หน่อยเด้อค่ะ ไปเป็นกำลังใจเนาะอากาศดีดีพี่น้องจ้ะ
อากาศดี มีผลไม้มันนำพร้อมสีแดง
มีจ้ะ อันอันเส้นเอ่อสตรอเบอรี่จ้ะ
อิหยังล่ะ
แซ่บๆมื้อนี้ตำบ่เผ็ดเด้อ
อืมหาบ่เห็นหยัง
ตำบ่เผ็ดคือมื้อนะ
เอามันนี่เจ้าใส่มะเขือพร้อม
อืม
มือเอิกบ้านเขาเอิ้นมือเอิก มีมือเอิกแล้วมั้ง
มักเอิกกับเพิ่นหายมากคือกันค่ะ
อืม
Wo ist der Ding?
กินข้างนอกบรรยากาศข้างนอกค่ะ แล้วเราไม่สาปลาพร้อม สิรักปลาแล้วมาต้มด้วยเนี่ย
เอา นม
ยังไม่เลยเดียว
ยมน้ำกันนี่ละ
เอา เอาให้กินหลัง หกโมง
อืม
นั่นยาเลยเนี่ย
ดีมา
ยาหนังเสือที่เขาไปแกงผม พักที่เล็กกันดิเงื่อนเจ้ากันดิ
อืมข้าวสิงโต
ท่านสิงโต อยู่ไกลเงื่อนเจ้าของ
หลายโพด
ที่ถามเราเดี๋ยวเรา เสียงกองแตกของมัน
ว่ามันเกินต้นเกินชะนี่นะ
ตัวใด อะไร ต้นยัง ผงชูรสต้นผงชูรส
เบรกกองไว้ลืมพี่น้อง ลืมเปิด นั่นแหละค่ะพอดีจบพอดี ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามารับชม เนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆ subscribe เนาะ ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย